สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ถูกต้องครับ จากตอนนั้นที่เราทำ Baggy Jeans ไปแล้วก็เพลงรวมไปนะคะแล้วบอกว่ามันจะมีแบบว่าเพลงที่เขาปล่อยมา track วิดีโอออกมาก็เลยเรารอปล่อยครบแล้วเราก็จะรวบและวันนี้
รวบ
ก็ครบแล้วนะคะ มาด้วยกันทั้ง 4 เพลงเลยจ้า ต้องออกตัวอย่างนี้ก่อนว่าฉันเป็นคนเดียวที่ยังไม่เคยฟังทั้ง 4 เพลงเลย
อ๋อเธอให้ฟังเลย
ฉันกลั้นไว้ เพราะว่าเธอสองคนไปได้ไปฟังที่คอนเสิร์ตมาแล้วนะคะ
คือเธอรู้ป่ะเหมือนฟังเหมือนไม่เขาก็
พอกรีดอย่างเดียว
ได้
ไม่ได้ตั้งสติ
ได้
ตอนนั้นนะ
แต่ฉันรับรู้อยู่หนึ่งอันก็คือ The Bat ก็คือเพราะว่าอีดอนมากินบอกว่าลูกกูเนี่ยดีมาก
กูปาคลิปให้หนึ่ง
ใช่ พี่เตยปาคลิปมา
บอกพี่เต้ยว่าจีซองข้ามมัมมี่แล้ว
กูให้กูให้ The Bat
จริง มันสุดยอดมาก
ฉันรอดูเลย ฉันรอดูเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เราจะได้เรียนไปตามการปล่อยของเขานะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เราด้วยนะคะถูกต้องครับ และแน่นอน WatchWhy มี membership นะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้า
จ้า
และเรายังมีปุ่ม Super Thanks นะครับ ฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้ผ่าน Super Thanks เลยนะครับผมแต่แล้วก็อย่าลืมตามดูเต็มๆได้ใน Facebook นะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยว
พี่เต้ย
Kangaroo จ้า ไปเลย จบไปแล้วค่ะ อย่าลืมตามดูกันได้ใน Facebook นะคะ Membership ที่เก่าที่เดิมจ้า Playlist Exclusive for Member จ้า จบไปแล้วกับ 4 เพลง
เป็นไง
เหมือนวันนี้ฉันต้องมาเพราะว่ามันเป็นรวมเมนฉันรวมมิตรเมนฉัน
จริง
รวมมิตรจริงๆ
มีเมนพี่เต้ยอยู่ในทุกเพลง
จริง
ครบ
ทุกคนครบ
คน
จริง ยิ้มแบบปวดแก้ม
จริงดี
ยิ้ม
ปวดแก้ม
ยิ้มแล้วก็
จริงปวดแก้มมากตอนนี้รู้สึกแบบ
รู้สึกว่าไม่ได้หยุดยิ้มเลยอะ
จริงเอาไปที่ Kangaroo ก่อน
Kangaroo
สดใส อันนี้เรียกได้ว่าเป็นเพลงรวมเมนของจริง
จริง มีแต่ลูก
นี่แต่ลู
ทุกพื้นที่มีแต่
ลูก
ทุกพื้นที่มีแต่ลูก
จริง น่ารักนะ อันเนี้ยฉันแอบเห็นท่าเต้น เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เห็นจองอูกับแจฮยอนเต้นอันนี้กันสองคนมันมีอยู่ตรงนึง
ใช่ ใช่ใช่ที่เป็นเหมือนกับไปซ้อม
ไปซ้อมใช่แล้วเห็นจองอูกับแจฮยอนเต้นแล้วคือน่ารักมากเลยอยากรู้โอ้ยเพลงนี้เอง
ใช่เพลงน่ารัก
น่ารักมาก
เหมาะสมกับแบบ ทุกคนอะ
member
member ต่างๆที่เข้ามา
เขาช่าง
จับ
แบบ
จับมานะ
แต่ต้องยอมการจับกลุ่มของเขานะนี่คือสิ่งที่น่าสนใจเวลาที่มีอัลบั้มรวมออกมาว่าจะจับกลุ่ม
จริง
เด็กๆออกมายังไงเพราะทุกคนมีความสามารถพอแบบพอมันมีกลุ่มใหม่อย่างที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบเฮียแม่งได้ว่
ได้
จริงคือแล้วมันเป็นทำให้เคมีของ
ะ
member คือ ต่างคนก็คืออยู่แบบ 127 Dream WayV ถูกไหีมแต่ก็แบบหยิบมาหยิบแต่ละ
ใช่ เวว
มิ
คนมา mix กันอ่ะแล้วมันแบบ
กปุ๊บ ได
มันเป็นเคมีมัน
้
ที่เราไม่เคยเห็นนะเนาะเป็นรสใหม่เป็นอาหารจานใหม่
เป็นกลิ่น เนาะใช่อย่าง Kangaroo อย่างเงี้ยพี่เอลคือพี่ใหญ่แต่ว่าเข้ากับน้องๆได้ดีมาก
น่ารัก
โอเคน่ารัก
น่ารักมาก
มากน่ารักมาก
มาก
มีพี่คุณนี่ก็คือเป็นแบบแก๊งพี่ใหญ่กับ
จริง
แก๊งพี่ใหญ่แก๊งเด็ก
แก๊งเด็กไปเลยอ่ะ
ใช่กับเด็กส้ม
เลยอะ
จริง
อืมน่ารัก
แล้วเพลง
เอ็น
มาก
ก็คือแบบสดใสตายห่าแล้ว
แล้วท่าเต้นก็น่ารักอย่างเงี้ย
เห็นตั้งแต่ที่เขาซ้อมว่ามันจะออกเพลงยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
น่ารักมาก
จริงน่ารักมาก
ตอนในคอนก็คือกรีดคอแตกอยู่
ชอบแบบว่ามันมีแบบความกลิ่นอายซาฟารีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นะ L
เออ
น่ารัก
จอ LED อะไรอย่างเงี้ย
จริงสนุกมากเลยแล้วแบบว่าทุกคนแบบน่ารักแบบปุ๊กปิ๊กมากแต่งชุดอะไรอย่างเงี้ย
เนอะสีอะไรอย่างงี้น่ารัก
สีสดสีแบบว่า
เออ
สดใส
แบบน่ารักอ่ะ
ใช่ทุกคน
อยากจะออกมาจากกรง
จริงเออเอ้ยฝนตก
อืม โอ้ยทุกคนฝนตกใช่แล้วก็ไปต่ออีกเพลงหนึ่ง
ต่อมา
ก็หักอารมณ์กันไปอึสอย่างงี้
หักอารมณ์ค่ะ
คนละมูดขั้วตรงข้าม
The Bat
The Bat ก็คือ
The Batman
แซบแฮก
ตั้งแต่เปิดเลย
นี่ก็รวม
ตัวตึงบอกแล้วว่ารวมตัวตึง
ตัวตึง เมนพี่เต้ยอีกแล้วนะคะตึงมาก
จริง
จริง
ฉันบอกเลย
จริงทุกคนดีแบบดีมากอันนี้คือกรีดคอแตกจริงๆตอน
ฉันว่า
ฉันให้ดรี
ที่ไปดูคอนอะ
ฉันให้ดี
เหมือนกันแต่ว่าคือให้ดีแล้วก็จีซองอันนี้คือรู้สึกว่าแบบ
ใช่ ใช่
แปลกหูแปลกตานึกออกไหม
แปลกตา
เนาะ
เออคือ
โตแบบก้าวกระโดดอ่ะ
ใช่คือปกติจะเห็นเขาในอีกลุคนึง
เอา
เออ
มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตรงแม้ทุกคน เซ็กซี่มาก
เซ็กซี่
คือแบบ
เสื้อที่ปิดถึงคอ
เสื้อปิดถึงคอแต่เซ็ก inner อินใจทุกคนคือดี
อ่ะ
ออกมา
มาก
ต้องบอกว่านอกจากเพลงที่มันพาให้ mood อารมณ์เซ็กซี่ท่าเต้นอ่ะดีมากจริงๆใช่ใช่เนี่ยคือรู้สึกว่าแบบโหเขาคิดท่าเต้นได้แบบเซ็กซี่อ่ะมันดึงเพลงออกมา
โอ้ย เออ แล้วแก๊งเนี้ยก็ไปจับกันมายังไงให้ได้แก๊งแบท
นะ
The Bat เนี่ย
จริง รวมดาวอ่ะ
ปวดหัวเลยอะ
รวมดาวแบบเซ็กซี่ที่มี sex appeal สูง
เออ แล้วคือ ฉาก พี่จอนกับเจโน่คือจะบ้าตายก็คือประจันหน้ากันคือหัวก็คิดไปไกลมากแล้วอ่ะจอนเหมือนโจ๊กเกอร์เลยอ่ะ
จริง
แบบ
พี่จอนเท่มาก
ผมเขียวแบบเท่มากเป
เท่มาก
๊
ยูตะก็คือเซ็กซี่มาก
เท่มากเท่มาก ยูตะคือใส่แขนยาวปิด
จริง
แขนยาวปิด
คอกางเกงมิดแต่เซ็กซี่มาก
เออ ทุกคนแบบเซ็กซี่มาก
จงอู
จองอูหล่อมากหล่อมาก
เป็นไง
จริง
จองอูหล่อมาก
เท่มากอะโอ้โหทำไงดี
ขอดมดมนะ
เขาดีมากเลยจับรวมแบบเป็นแบบ
เหนื่อยอ่ะกีจนเหนื่อยอ่ะอีเพลงเนี้ย
จริงคือแบบว้า
ชอบฉากรีที่แบบวิบวับวิบวับอะ
อืม
อ๋อที่ไม่แสงเขียวๆแดงๆ
มันดูเป็น stop stop นิดนึงอย่างเงี้ยเหมือนแบบเออ
เอออะไรอย่างเงี้ย เท่มาก รีแบบรีหล่อมากเขาหล่อแต่เขาแปลกจริงๆ
เอาใจไปเลยครับ
<laughs> นึกออกปะ
แล้วหล่อทุกเพลงด้วยนะแล้วหล่อทุกเพลงเลย
เขาหล่อ เขาหล่อแต่พอเขาพูดปุ๊บเขาแปลกเพราะเขาเป็นแบบตลกอ่ะคือเขามีมุกอะไรที่แบบน่ารักอ่ะเขาก็เลยแบบตลกอะไรเงี้ย
เขาขำเขาขำ นึกถึงตอนที่ออกมองข้ามกำแพงอะก็เต้นอย่างงี้ ดีเต้นอย่างเงี้ย
ใช่ น่ารักมากน่ารักมากอะทุกคนเขาแบบตัวจริงเขาเป็นคนสนุกสนานนะแล้วพอแบบเขาได้
น่ารักมาก ใช่
character อะไรในเพลงต่างๆเงี้ยแล้วมันรู้สึกว่าหุยดีจังเลยอะเท่อะไรเงี้ย
โห ตั้งแต่ Misfits เนาะนึกถึงตอนนั้นแล้วแบบโอ้โห
อืม
ยอด
เนาะมาแล้ว
มากมาย
Pado ล่ะคะ
พาโด
ดี
ฉันชอบสีสบายตา
ฉันสบายตามากฉันชอบสี palette เขา
ตั้งแต่การแต่งตัวไปยันแบบฉากใน MV ด้วยนะ
มาอย่างที่ดนบอกอะว่าถ่ายในสตูนะ
มันไม่มีอะไรเลยเว้ยเอา
ใช่
แต่ว่าเอา LED มาตั้ง
มี LED มาตั้ง
LED
แล้ว
เล่นกับสีเอา
มันได้มันได้
มัน clean ดีเนาะ
อืม
มัน clean
มันดูแล้วแบบ
แล้วมัน คือมันเป็นเพลงที่เต้นสับเหมือนกันแหละแต่ว่ามันดูแล้วมันสบายตามันเพลินมากทุกคนเพราะหนึ่งด้วยโทนสี
อืม จริง
mood อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เหมือนเวลาเราดูคลิปทำกับข้าวอะไรที่แบบนึกออกปะแบบสีหรืออะไรที่
แล้วมัน
คลีนคลีน
มัน เพลินเหมือน ASMR แล้วพอดูแล้วแบบเฮียเพลินจังวะ
อ่าอ่า ดีมากดีมากเลยเราแบบเป็นการรวมกลุ่มอีกรูปแบบหนึ่ง
เนาะ ใช
คืออันนี้จะมีแบบ
่
vocal เยอะหน่อย
vocal อืม
อืม
แล้วก็ดีอ่ะจริงๆคือเพลงแบบมี mood ความเซ็กซี่นิดนึงเหมือนกันนะ
ใช่
บวกกับท่าเต้นที่เขาเต้นกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ้
เออ ก็เต้นก็ท่า NCT ไม่เคยง่ายเนาะ
ก็สับอยู่
ก็สับแตกอยู่แต่เพลินมากเพลงนี้เพราะมาก
ก็สับอยู่ ใช
จริงเพราะมาก
ทุกเพลง่
ใช่เป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบพอมา
เพลงดี
เออ
จริง
อันนี้จริงทั้งสี่เพลงเนี่ยเพลงดีหมด
เป็นเพลงบั้มเนี้ยเออ เพลงดีทุกเพลง
เพลงดีทั้งหมด
ๆดีทั้งบั้มจริงๆอันเนี้ย
ใช่ใช่ต้องบอกจริงว่าอัลบั้มเนี้ยเพลง
Golden Age คือแบบดีจริง
เหมาะสมกับการเป็น
ดีทุกเพลง
Golden Age
ใช
ๆใช่
่
บั้มทอง
บัมทองเนาะ
เป็นปีทองอย่างเงี้ย
แล้ว Alley Oops ล่ะคะ Alley Oop
หลายเพลงเพลง ดี
Alley oop เป็นอีกเพลงหนึ่งที่
ใจสั่น
มีความรวมตัวของแรปเปอร์
อืม
แรปเปอร์
Rapper
ยูวิน
ยูวินได้ยืนข้างกันด้วยฉันเห็น
อืม
ยูวิน
อย่าง
โนมิน
มินโน
แล้วก็อย่างแล้วก็ใครอีกเฮเดรี่
อย่างเฮนรี่
ใช่ทุกคนอุ้ยอันนี้แบบดีดีที่รู้สึกว่าเรารู้สึกเห็นน้องแบบในหลายๆเพลงนะ
ใช่
ใช่
ที่ดีได้แบบว่าอยู่แบบ
พี่ใช่
โอ้คนละแบบหมดเลยนะ
ในสี่เพลงคือไปแล้วสามอ่ะคือรู้สึกว่าน้องแบบได้รับ
ใช่ ทำได้ดีมากเลยอ่ะ
โอกาส
โอกาสเออ
ได้แสดงศักยภาพเยอะมากเนาะ
ในหลายๆด้านของน้องอะไรเงี้ยเออดี
แล้วคือแบบว่าสี่เพลงสี่สไตล์
ซีสไตล์
ฉันชอบมากแต่ว่าพอฉันฟังจากทั้งสี่เพลงนะ
อืมเพลงอะไรจับหูเธอ
ฉัน ที่สุดในใจในสี่เพลงนี้นะฉันให้ Alley Oop
เออ Alley oop
มันบีดมันใน นี้ใช่ไหม
ใช่มันฮึกเหิมดี
Alley
มันถึงเหิม
มันเป็น feel เหมือนแบบเราไปเที่ยวผับแล้วก็แบบ feel แบบประมาณตีหนึ่งอ่ะเครื่องแบบเครื่องมันติดเต็ม
เริ่มแล้วใช่ไหมเครื่องติดแล้ว
คือมันเป็นเพลงที่มี
ที่อ่ะ
beat ที่เราสามารถแบบโยกโยกโยกตามไปได้เยอะๆอะ
เออ
ใช่
เปิดนี้แล้วก็ต่อด้วย The Bat
The Bat ใช่
โอ้โหเซ็กซี่มากไม่ไหว
แต่ Alley Oop รู้สึกว่ามันแบบรู้สึกโดนจิตโดนใจที่สุด
โดนจิตโดนใจที่สุด
เออเขามีความรวมเป็นแรปที่
แรปจริงๆใช่ไม่ได้โว้ว
ไม่ได้ถึงกับ บรื้อหนักมาก อันเนี้ยคือตอนเห็น mood ภาพอะไรเงี้ยรู้สึกนึกถึง Misfits นิดนึง
ใช่ใช่เนาะด้วย
อ่า Misfits
ใช่แต่ว่า Misfits แต่เขาจะแรปรัวมากๆหนักมากๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบ
เครื่องแต่งตัวหรือ รัวมาก
ไม่ได้ขนาดนั้น
มันจะ slow มานิดนึง
มันมี slow นิดๆ
แต่ groove มันดีมากเลยนะอีกเพลงเนี้ย
ใช่กรี๊ดเหมือนกันคอแตกเหมือนกันในคอนคือจริง
มึงแล้วมันจัดเพลงอ่ะมันจัดจำได้ว่ามันติดกันอ่ะ
ติดกัน
เลย
กรี๊ดแบบบ้าคลั่ง
โอ้ยแบบติดกันดีเปลี่ยนชุดยังไง
ไม่เปลี่ยนชุดเดิม
ชุดเดิมเหรอ
จำได้ว่าเป็นเพลงต่อกันเว้ย
มี mood มันมีแบบ mood ที่มันไปด้วยกันพอไปด้วยกันได้ไง
แล้วมันต่อด้วย Misfits อะไรสักอย่างอ่ะแถวๆเนี้ยรัว
คนคือมันมีช่วงที่รัวมากๆในคอน
คือเหนื่อย
หายใจไม่ทันใช่ไหมคะ
เรียกว่าไม่คุยกันเลยอ่ะ
กรี๊ด
คือแบบน้องไม่คุยกันเลยจนรู้สึกว่าไม่เหนื่อยหรอ คือแบบหยุดคุยกันหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
กูเนี่ยเหนื่อยแล้ว
ใช่คือกรี๊ดจนแบบแม่กรี๊ดจนจะตายแล้ว แต่ลูกคือเต้นสับ
รวยแบบโอ้
ใช่คือเพลงมาต่อกันแบบรัวมากไม่ได้หยุดกรี๊ดเลยตอนในคอนคือแบบสนุกมากอะไรเงี้ยแล้วพอได้มาดูแบบแบบดูแบบเป็น archive video ก็รู้สึกว่าดีได้เห็นภาพ
ได้มานั่งฟังได้มาเห็น
จริงจังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในคอนมันก็จะมีแบบบางทีจับช็อตคนนู้นคนนี้เราอาจจะไม่ได้
ดูไม่ทัน
คนบ้างอะไร
แต่เนี่ยให้แบบเขาแบบลงทุนมากอะแบบว่า
โอ้ฉันรู้สึกว่ารอบเนี้ยเขาก็ตั้งใจนะ ไม่ใช่ว่าจะทำส่งๆเหมือนกันนะนี่ก็ไม่ใช่ว่าลงทุนน้อยนะแต่ละ archive video ก็เป็นเม็ดเงินจำนวนหนึ่งเหมือนกันนะ
ก็จัดเต็มนะถือว่ามีฉากมีนู่นมีนี่ไม่ได้แบบง่าย
ก็คิดมาไม่ได้ทำส่งเหมือนกันนะ
จริงทำไมไม่ทำทุกเพลงเลยล่ะ
จริง
ฉันก็อยาก
ทำได้หมดอะทุกเพลงอะ
จริงเขาต้องคอดีอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นไง
ก็ถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งของปีที่รอคอยเนาะแล้วก็ออกทำออกมาได้สำหรับพวกเรารู้สึกว่าเราก็
ทำออกมาได้ดี
อิ่มเอมใจเพลงแอบ bias นิดนึงชอบเพลงอัลบั้มนี้แหละนั่งคุยกันว่าเพลงอัลบั้มนี้
พูดหลายรอบเลย
ทุกเพลงอ่ะดีกว่าไม่ใช่ดีกว่าอาจจะชอบกว่าถูกจริตกว่า
เหมือนกับทุกๆอย่างฟังง่ายกว่าอะไรเงี้ยคือด้วยความ NCT เราคิดว่าทุกคนเข้าใจแหละ
มันจะมีความ
เขาจะมีความแบบยากๆฟังครั้งหนึ่งจะงงนิดนึงครั้งแรกอะไรเงี้ยอาจจะต้องฟังบ่อยๆก็จะติดหูหรือว่าเวลาไปแสดงบน stage performance น่ะคือสนุกแบบสนุกมากมันจริงอะไรเงี้ยแต่ว่า
มันแปลกๆทุกคนสนุก
แต่ว่าบางเพลงมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราชวนฟังบ่อยขนาดนั้นแต่เพลงอัลบั้มเนี้ยเรารู้สึกว่าฟังได้ทั้งอัลบั้มแล้วก็แบบวนไปอะฟังได้เลยไม่ต้องแบบ skip อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นึกออกไหมคือดีมากทุกคนก็อยากให้ทุกคนแบบตามสนับสนุนน้องไปเยอะๆเลย
อยากให้จับกลุ่มอะไรใหม่ๆมาให้พวกเราดู
เยอะๆจริง
station เนี่ยปล่อยออกมา
ค่ะ
จริงๆนะคือแบบจับสนุกเยอะมากจะจับคู่จับสาม
จะสี่จะห้าจะหกจะเจ็ดจะแปดจะเก้าจะ10ทำมาค่ะ
อยากให้เขาลองดูอ่ะฉันรู้สึกว่า
อยากให้ทุกคนได้แสดง
มีอะไรแปลกใหม่ออกมาได้อีกเยอะแยะ
สนุกมาก
มากเลยเนาะแค่นี้ก็สนุกแล้วอ่ะ
จริง
หลากหลายแบบมีการรวมของแบบ unit ต่างๆมารวมกันเป็น U อะไรเงี้ยแล้วแบบสนุกดีตั้งแต่เราลุ้นแล้วว่า ใครจะได้อยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยในครั้งแรกอะไรเงี้ยชอบมากทุกคนยังไงก็ฝากสนับสนุนเป็นกำลังใจให้น้องๆเยอะๆเลยนะจ๊ะ
และบอกไว้เลยว่า unbox อะมาแน่
แตกแตนแน่
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แกะไปแล้ว
แกะไปแล้วแต่ว่า
ไม่ดองแล้วโว้ย
คลิป unbox อะจะลงหลังคลิปนี้ลง week หน้าทุกคนติดตามได้เลย
week หน้า
ไม่ต้องรอแล้วนะคะ
มาไวและรอบเนี้ย
เพราะว่า
ไม่ได้นั่งเรือ
ฝากน้องหิ้วมาจากเกาหลีเรา
ใช่
ไม่ได้เดินมาไม่ได้เดินมา
จะได้การ์ดใครเดี๋ยวรอลุ้นสัปดาห์หน้า
จะขอบอกว่าแตก
เลยว่า เตรียมเบาเสียงเลย
เตรียมเบาเสียง
เออ
พวกเราคือเหมือนผีบ้าอยู่
จริง
จริงทุกคน
นะรอลุ้นนะคะผมวันนี้พวกเราทั้ง 3 คนลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย